สวัสดีครับ พนมมาศ เคเบิลเน็ตเวิร์กทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น สำนักงานลูกเสือจังหวัดอุตรดิตถ์ลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่หนึ่งพิจิตรในการขอใช้พื้นที่ค่ายลูกเสือจังหวัดอุตรดิตถ์ ตามที่กระทรวงคมนาคมได้อนุมัติงบประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท เพื่อก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดสี่แยกวังศรีสูบ ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์โดยบรรจุแผนงบประมาณผูกพัน สาม ปี และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะอนุมัติงบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท เพื่อเริ่มดำเนินการก่อสร้าง เนื่องจากสี่แยกดังกล่าว มีการจราจรคับคั่ง ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงเทศกาล เพราะเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางขึ้นสู่จังหวัดภาคเหนือตอนบน โดยมอบให้ศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่หนึ่งพิจิตรดำเนินงานสร้างทั้งนี้ นายอมรศักดิ์ปิ่นทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง เป็นประธานในการลงนามข้อตกลง ว่าด้วยการขอใช้พื้นที่ค่ายลูกเสือจังหวัดอุตรดิตถ์กับศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่หนึ่งพิจิตร เพื่อการขอใช้พื้นที่ค่ายลูกเสือจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นสถานที่ตั้งสำนักงานชั่วคราว และบ้านพักของทีมงานผู้ปฏิบัติหน้าที่ ตลอดจนเป็นสถานที่จัดเก็บเครื่องจักรโดยขอใช้พื้นที่ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป จนกว่าจะแล้วเสร็จโครงการ ซึ่งมติคณะกรรมการลูกเสือจังหวัดอุตรดิตถ์ในคราวการประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เห็นชอบให้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ควบคุม ดูแลการใช้พื้นที่บริเวณค่ายลูกเสือจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายสุวัชชัย ศรีสุพัฒนกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์เป็นประธานกรรมการ ลงนามร่วมมือกับนายมานพอินทอง ผู้แทนศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่หนึ่งพิจิตร ณ ห้องประชุมรังศาสตร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง ด้านสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ประชุมผู้บริหารและนักวิชาการประจำเดือนที่ห้องประชุมชั้นสามสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์นางพิสมัยชมเชยพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์ประชุมผู้บริหารและนักวิชาการประจำเดือนโดยมีนางสาวนิตยาวันเลื่อนลอยหัวหน้ากลุ่มงานนายจักรพงษ์เทียมเพ็งพัฒนาการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นางปัทมาวดีสุปัญญาพัฒนาการอำเภอทองแสนขันและตัวแทนพัฒนาการอำเภอแต่ละอำเภอเข้าร่วมประชุมซึ่งในวันนี้ทางกรมการพัฒนาชุมชนมีคำสั่งที่ สามห้าเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการประเภทวิชาการระดับชำนาญการผู้ผ่านการคัดเลือกรักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอจำนวนสองรายคือนางปัทมาวดีสุปัญญาพัฒนาการอำเภอทองแสนขันไปรักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอท่าปลาจ่าสิบตำรวจณรงค์ศรีสืบวงศ์พัฒนาการอำเภอลับแลไปรักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอพิชัยนางอังคณากองแสงพัฒนาการอำเภอน้ำปาดไปรักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอลับแล ด้านสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์คัดเลือกบุคคลเพื่อจ้างเป็นลูกจ้างตามสัญญาจ้างตำแหน่งพนักงานทั่วไปนายสุกิจเทียงแก้วผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ในนามประธานอนุกรรมการสรรหาคัดเลือกบุคคลเพื่อจ้างเป็นลูกจ้างตามสัญญาจ้างตำแหน่งพนักงานทั่วไปสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยสำนักงานปปช.ประสงค์จะรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างตามสัญญาจ้างตำแหน่งพนักงานทั่วไปสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามระเบียบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติว่าด้วยลูกจ้างสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และแก้ไขเพิ่มเติมจึงประกาศรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างตามสัญญาจ้างในตำแหน่งพนักงานทั่วไปสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวนหนึ่งอัตราโดยมีค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทระยะเวลาจ้างตั้งแต่สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์และไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ไม่เป็นกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ในพรรคการเมืองไม่เป็นบุคคลล้มละลายไม่เป็นผู้มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดีไม่เป็นคนไร้ความสามารถหรือสติฟั่นเฟือนไม่สมประกอบหรือมีกายหรือจิตใจไม่เหมาะสมที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้และคุณสมบัติอื่นๆทั่วไปผู้ประสงค์จะเข้าสมัครรับการคัดเลือกยื่นใบสมัครด้วยตนเองตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันและเวลาราชการที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์เลขที่ สี่สิบเก้าทับห้าถึงหก ถนนเจริญธรรม ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ห้าสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ถึงหนึ่ง คุณผู้ชมครับ เจ็ด เรื่องน่ารู้ก่อนไปลงเสียงประชามติ หนึ่ง อาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันลงประชามติ สอง เริ่มออกเสียงตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกา สาม ไม่มีการลงเสียง ล่วงหน้าหรือลงคะแนนนอกประเทศนะครับ สี่ ออกเสียงนอกพื้นที่ได้ถ้าไม่สะดวกกลับบ้าน ห้า ลงทะเบียนออนไลน์นอกเขตจังหวัด ซึ่งหมดอายุไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หก ผู้มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีสิทธิ์ออกเสียง เกินไม่เกินนะครับ เกินไม่เกิน เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และ เจ็ด ครับ การลงประชามติมี สอง คำถาม ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าว ณัฐวัฒน์ รัตน์ประสิทธิ์ภาพข่าว โกเมศช่วยบุญรายงาน สวัสดีครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้เสรีภาพประชาชนที่มีความต้องการหรือจุดประสงค์เหมือนกัน สามารถรวมตัวกันเป็นชุมชนได้ ซึ่งทำให้ชุมชนนั้นๆมีสิทธิมากขึ้น เช่น สามารถรวมตัวเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟู ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมประเพณี สามารถจัดการ บำรุงรักษา และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สามารถเสนอเรื่องราวร้องทุกข์ต่อหน่วยงานของรัฐ และได้รับแจ้งผลพิจารณาโดยรวดเร็ว สามารถจัดให้มีระบบสวัสดิการชุมชน อีกทั้งชุมชนยังมีสิทธิที่จะเสนอแนะหรือเรียกร้องต่อหน่วยงานรัฐให้ดำเนินการสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน เช่น จัดหาที่ดินทำกิน จัดบริการสาธารณูปโภค เช่น ถนน ไฟฟ้า ประปา เป็นต้น และหากหน่วยงานของรัฐมีการทำผิด หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ สามารถฟ้องร้องให้หน่วยงานนั้นๆ รับผิดชอบได้ ส่วนหน่วยงานของรัฐก็ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารในครอบครองของหน่วยงานให้ประชาชนทราบ และรัฐต้องส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและต่อต้านการทุจริต และหากหน่วยงานของรัฐมีการอนุรักษ์ คุ้มครอง บำรุงรักษา ฟื้นฟู และจัดให้มีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ เช่น สร้างแหล่งท่องเที่ยว จะต้องให้ประชาชนและชุมชนในท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมดำเนินการ และได้รับประโยชน์จากการดำเนินการดังกล่าวด้วย